นางเอกสาวแต้วณฐพรหลังแจ้งข่าวผ่านไอจีว่าตนเองตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์ไว้อย่างละเอียดโดยระบุว่าตนเองรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนื่องจากไม่มีอาการใดๆแต่ล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบหก กรกฎาคมแต้วณฐพรได้แจ้งข่าวผ่านทาง ไอ จี เป็นผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อีกครั้งและครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของเธอเนื่องจากผลตรวจออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อใดๆซึ่งแต้วได้แจ้งรายละเอียดไว้ดังนี้เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมแต้วได้ทราบผลตรวจจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกว่าตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า แต้วได้รับการติดต่อเข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่สองซึ่งมีฮอสพิทอลรองรับจึงได้ทำเรื่องขอเข้ารับการรักษาโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการซักประวัติและอาการซึ่งแต้วไม่มีอาการใดๆรวมถึงไม่สามารถแจ้งรายละเอียดของความเสี่ยงได้อย่างชัดเจนจนเป็นสาเหตุของการรับเชื้อมาได้เจ้าหน้าที่จึงลงความเห็นให้ตรวจซ้ำอีกรอบด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Swab Test และในวันที่ สิบหก กรกฎาคมเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาแต้วได้รับแจ้งผลการตรวจจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งที่สองว่าไม่พบเชื้อซึ่งผลดังกล่าวได้ผ่านการตรวจซ้ำถึงสองครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าผลถูกต้องแพทย์ลงความเห็นว่าแต้วไม่นับเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และไม่ต้องเข้ารับการรักษา